สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ ไตรมาสสองนะคะ ไตรมาสที่สามค่ะ เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม และเดือนกันยายนค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคต มาวางแผนงานเงินรักรวมเรื่องราวของเนื้อคู่นะคะ ภาพรวมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันทุกวันค่ะ ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ เดือนกรกฎาคมค่ะ อดีตได้เรียนรู้อะไรบ้าง อืม เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะคะ อ่า ตนเองค่ะ อืม ได้พบกับการเป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ ได้แต่งงานค่ะ มีบุตร มีคนรัก มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก นะ ก็หวั่นไหวและไหวหวั่นนะคะ ตนเองค่ะ ก็ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลง ก็จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่อย่าหวั่นไหวนะคะ นะ สู้สุดชีวิตนะคะ กัดไม่ปล่อยค่ะ สิ่งที่หวั่นไหวมานานนะ เราก็ได้เรียนรู้ที่จะต่อสู้กับมัน มีพลังนำออกมาใช้นะคะ ด้วยประสบการณ์นะ อย่าให้อารมณ์สวิงนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ปรับตัวได้ก็รอดนะ ปรับที่ทัศนคติ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่แตกต่างกันทางพื้นเพ ชีพจรลงเท้า งานนี้ก็ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงาน ผู้คนสัญจรไปมา ความมั่นคงเข้มแข็งนะคะ ก็จะ ก็จะได้พบกับความสุขสงบ อันนี้ก็ได้พบคู่เนื้อคู่คนไกลถิ่น ปรับตัวเข้าหาอีกฝ่ายนะคะ การได้รับ ความส่งเสริม ได้รับความอุปถัมภ์ ปรับตัวนะคะอย่าคิดมากคิดเยอะนะคะความคิด ปรุงแต่งนะทำให้หวั่นไหวค่ะ ขยัน สู้กับอารมณ์นะสวิงค่ะ ขยันหารักได้ทำงานที่รัก ขยันหาหญิงชายในฝันนั้นไม่มีนะไปพบกับคนที่ต่างที่ต่างถิ่น สลับเปลี่ยนหมุนเวียน เอาความรักที่สมหวังมานะคะ ย้ายคู่ย้ายบ้านย้ายงานก็ไปพบกับคู่ที่ ไม่ใช่ดังฝันเอาไว้นะ ก็มุ่งไปที่ ความไม่ประมาท เพราะความประมาทคือหนทางของ ความไม่แน่นอนของชีวิต สถานการณ์นะการเงินนะเศรษฐกิจผู้คนไม่ค่อยออกนอกบ้านนะ งานในฝันนี้ก็ได้ ทำแล้วมั่นคงนะคะมีความสุขสงบณหลักแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ คู่ต่างที่ต่างถิ่นแวะเวียนมา สนับสนุนงาน ที่คิดฝันลงมือทำนะกัดไม่ปล่อยงานนี้ เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะกับสถานการณ์เศรษฐกิจการเงิน บริหารต่อไปก็จะลงตัว ความประมาทของชีวิตก็ทำให้ได้พบกับ เพื่อนเก่านะคะเข้าไปแล้วไปรับไม่กลับมาที่ลงตัวแล้วก็ได้พบกับคนที่ ย้ายคู่ย้ายบ้านย้ายงานมาพบกับคู่ที่ มีลูกติดมาหนึ่งนะคะ ฝันไม่เป็นจริงเท่าไหร่แต่เป็นจริงในเรื่องงานนะคะ ก็ดำเนินชีวิตด้วย ชีวิตที่สมดุลลงตัวแล้วนะไม่มี อะไรที่ เป็นไปได้ดังใจหวังนะคะ ปรับตัวเข้าหาค่ะ แตกต่างกันทางทัศนคติ เชื้อชาติศาสนาพื้นเพ การได้มาเจอเจอกันนี้ สลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปนำเอาความสมหวังในเรื่องของการงาน และคู่มาให้แต่ ไม่ประมาทกับสิ่งที่มีค่ะ ดูแลตนเอง ให้เข้มแข็งต่อไปค่ะกับสิ่งที่ ได้มา มีสติก็เกิดปัญญา wisdom นะใช้แสงสดใสเป็น ผู้มีร่มเงาของตนเองก็แบ่งร่มเงา สดใสร่มเย็นให้กับญาติมิตรต่อไปค่ะ เข้มแข็งเข้าไว้ค่ะ ตนเองในเรื่องคู่ สิ่งที่ได้มา เริ่ม ผูกพัน กันใหม่นะคะ ชีวิตก็จะสมดุลลงตัวเองนะคะ คุ้นเคยกันแล้วในที่สุดค่ะ ไปต่อกันที่เดือน สิงหาคมค่ะ ปัจจุบัน ห้าสิบ ไตรมาสที่สามค่ะ เดือนสิงหาคม งานเงินความรัก เรามีสปอนเซอร์ด้วยเนาะ ปัจจุบันค่ะ เดือนสิงหาคมนะตนเองค่ะ การศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้ไม่สิ้นสุดค่ะ มีความรู้ทั่วไปรอบตัวก็โครงการระยะยาวยังรู้ไม่หมดค่ะ ที่ค้น ที่ค้นคว้าหาตนเองนั้นคือความสุขสงบ สิ่งใดไหนเล่าจะเท่ากับความสุขสงบ เมื่อได้พบแล้ว ก็ได้ค้นพบตัวตนของตนเอง เดือนสิงหาคม เรียนคอร์สหลักสูตรสั้นๆ มาต่อยอดการงานการค้า ก็ได้ลงทุนการเงินรายได้ โดยยศศักดิ์ตำแหน่งนี้มั่นคงนะคะ ได้เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร การงาน วิชาการ งานนี้แตกฉานเฉพาะด้านก็เป็นเพราะผลบุญ แต่ปางก่อนนะหมุนเวียนมาในรอบ สามสิบ ปีต่อมา กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พรหมลิขิตจัดให้ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ รวยไม่ทนจนไม่นานนะกงล้อเริ่มหมุนเวียนเป็นไปแล้ว ที่ได้มาพบกับคนต่างวัยกว่าก็พรหมลิขิตจัดให้ ได้พบกับผู้ สงบนะคะ พูดน้อยค่ะ เป็นคนเงียบรักสงบ อ่ะ ก็ ผ่านการแต่งงานมาแล้วมีลูกติดมาหนึ่งนะคะ เกี่ยวข้องกับพรหมลิขิตจัดให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตนเองก็ได้ รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินอสังหาใหญ่โต ได้ทำงานวิชาการนี้ โครงการระยะยาว ทำจนวัยเกษียณเลยนะคะ เป้าหมายค่ะ move on ไปข้างหน้า ก็ได้เป็นดาราดังเด็ดโดดเด่นดังเป็นเดอะสตาร์นะคะ การงานอาชีพก็สำเร็จนะคะ คู่ เพื่อนร่วมงาน ญาติมิตรบริวาร ตนเองก็ได้บริหารเองนะคะ พร้อมกับ มีชื่อเสียงนะ ได้ทั้งเงินและกล่องแล้วก็หลักแหล่งที่อยู่อาศัยมีความหวังกำลังใจมีคนมาเยียวยารักษาแผลใจฟื้นเงินใครก็ให้ ได้รับการแต่งงาน นะ ให้กำหนด ให้กำเนิดคลอดบุตรนะคะ มีไม่มีใคร perfect หรอกนะคะ ชายหญิงในฝันไม่มีเตรียมพร้อมกับโอกาส ฟื้นคืนชีพอีกครั้งมีคนมาเยียวยารักษาแผลใจ งานอสังหาริมทรัพย์ใหญ่โตสวยโออาโรรา งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านทางการศึกษาดีมาก เชื่อมั่นในตนเข้าไว้นะคะอย่าขาดศรัทธาค่ะ นะก็มาเป็นคู่แล้วนะ ตนเองกับอีกฝ่ายมีอุปสรรคปัญหานะ นะไม่เสถียรค่ะ เป็นเพียงเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยไปแล้วไปรับไม่กลับมานะแล้วก็เป็นคนในฝัน ที่ใฝ่ฝันเอาไว้นะจะมาร่วมการงานกันนะเป็นคู่นะแต่ ตนเองนะเหมาะกับ คู่ที่ผ่าน การแต่งงานมาแล้วไว้พบกับท่านพี่นะมีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น อังคารครูท่านทักเอาไว้นะคะ มาสนับสนุนชาวพฤษภ มีปัญหาอะไรเข้าหาท่านพี่นะคะความมั่นคงปรากฏแล้ว ได้คู่ การงานคนทางไกลนะ เพื่อนนั้น มีกำลังบารมีน้อยกว่านะ ได้พบกับผู้ ที่ ได้แต่งงานและสนับสนุนรุ่งเรือง มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะพรหมลิขิตจัดให้ค่ะไม่ใช่เหตุบังเอิญ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานแล้วนะคะ ได้แต่งงาน กับผู้ผ่านความผิดหวังมาแล้วนะคะเนี่ย คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแตกต่างกันทางพื้นเพทัศนคติแตกต่างตนเองปรับตัวได้ก็จะได้ มีคู่นะได้แต่งงานนะฉลองบุตรหลานร่วมกันค่ะให้กำเนิดคลอดบุตรค่ะ Justice สิ่งที่ได้มานะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะตนเองนะเข้าไปเกี่ยวข้องปัญหานะ ปัญหาก็แก้ไขได้ ก็ด้วย ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งที่ได้มาก็คือการเงินการแต่งงาน การลงทุนค่ะ นะได้พบกับ แต่งอีกคนนะคะมั่นคง กับคนที่ ให้ชีวิตการเงินและ หลักแหล่งที่อยู่อาศัยที่ทำกินนะคะ ยอมรับความจริงค่ะ ความยุติธรรมปรากฏ อยู่ที่เรา ลงมือทำเองนะคะไม่ใช่ที่ใครค่ะ ไปต่อกันที่ เดือนกันยายน ไตรมาสที่สามนะคะงานเงินความรัก รักซ้อนค่ะ คนสวยคนหล่อมีรักเข้ามาให้เลือกนะคะ เสน่ห์นี้พลังงานนี้นะ มีรักแล้วก็มีรักหนึ่งเข้ามาแทรก ก็เป็นคนมีเสน่ห์ หวานโปรยเสน่ห์ออกไปนี้ทุกที่ทุกทางทุกคนทุกเวลา เออ ก็จะพบกับ นี่ไม่ถูกคนนะคะเพราะ ความเร่าร้อนข้างในอันนี้รักซ้อน อยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ มีกรรมค่ะ เจ้าหนี้ลูกหนี้เจ้ากรรมนายเวรราหูกรรมะ ปัจจุบันกรรม มีเข้ามาให้เลือก ตัวใหญ่ๆท้วมๆเข้มๆนั่นแหละ นี่มาสนับสนุนให้ตนเองได้พบกับ ฐานะ ที่ปรารถนาจะได้อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรมีรักซ้อนค่ะ ต้องมีสติค่ะ เลือกได้หนึ่งเดียวค่ะโลภมากลาภหายนะ ตนเองค่ะ เรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคะที่จะอดทนข่มกั้น อย่าทำตามอารมณ์นี่เป็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ความปรารถนาอันเร่าร้อน มีสติค่ะอย่าให้ใครมาเองอย่าให้ใครมาเอาเปรียบหรือ ไปเอาเปรียบใครค่ะ คนไกลค่ะ คนไกลถิ่นค่ะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ปรารถนา ความพอใจไม่สิ้นสุด เพราะมีพลัง ที่ซุกซ่อนเร้นเอาไว้คนไกลค่ะราหูเนี่ย คู่คนไกล ลึกลับเร้นลับนะแต่ตนเอง เออก็มุ่งไปแล้วข้างหน้าค่ะ ไปพบกับพ่อไม้แม่ไม้นะมีลูกติดมาหนึ่งแล้วค่ะ สิ่งที่ปรารถนาลึกๆข้างในรักอีกหนึ่งนั้น คนไกลถิ่น ไม่มีใครเลิศเลอ perfect หรอกนะบนโลกใบนี้ หญิงชายในฝันเลิศเลอไม่มีนะ มั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว ก็เตรียมพร้อมออกกับโอกาสที่จะมาถึง อ่ะโอกาสนั้นก็ขัดแย้งที่ตนเองนะคะ มีปัญหาที่ตนเองค่ะ ยังไม่พอใจในคู่ที่มี อันนี้ก็ต้องพึ่ง สติค่ะ การงานนี้ก็ รักในการแข่งขันนะคะ แข่งขันกับ ตนเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแข่งขันกับใครนะ กรรมะปัจจุบันกรรม ทำให้ดีที่สุดในเรื่องคู่นะคะ อยู่กับปัจจุบันค่ะเนี่ยปัจจุบัน ที่ได้ มีคู่แล้วนะ ด้วยการตัดสินใจของตนเอง นะความมั่นคงปรากฏแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงเลยนะคะเดือนกันยายน มีปัญหาด้านอารมณ์นะคะ อารมณ์ความอยากชาติใจบุญสุนทานนะคะ เมตตาสงสารที่ตนเองนะคะ นะในเรื่อง ปัญหานะ ไฟ สุมสวงนะคะเมตตาที่ตนเองค่ะ ความเร่าร้อนก็จะสงบลงด้วย ชาลิตี้ ใจดีใจบุญสุนทานนะคะ ราหูครูท่านทักนะในเรื่องคู่นะเพื่อนเก่านะเพื่อนเก่านั้นไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่ได้มาก็คือ คนไกลที่มาสนับสนุน ธุรกิจ ลึกลับเร้นลับงานมวลชนนะตนเองก็ได้ลงทุนได้แต่งงานได้เริ่มได้ผูกพันกัน ถูกโฉลกโชคเฉลานะ ได้เรียนรู้การงานที่ชำนาญนะคะ ยิ่งเอายิ่งอดค่ะเสียสละให้หมดยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะพอใจในสิ่งที่มีค่ะ ไตรมาสที่สามค่ะราศีพฤษภ โชคดีนะคะ